วันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบความลับของปราสาทหินพิมาย หนึ่งในโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ที่ซ่อนเรื่องราวมากกว่าที่คุณคิด ปราสาทหินพิมายตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นศูนย์กลางอารยธรรมขอมโบราณในภาคอีสานของไทย สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมอย่างชัดเจน ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความรุ่งเรืองในอดีต หลายคนอาจไม่รู้ว่าปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตรงกับทิศของเมืองพระนครในกัมพูชา สะท้อนความสัมพันธ์และอิทธิพลระหว่างสองอาณาจักรในอดีต และนี่คือความลึกลับที่ทำให้ปราสาทหินพิมายแตกต่างจากปราสาทขอมแห่งอื่น ที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธมหายาน ในขณะที่ปราสาทขอมส่วนใหญ่สร้างเพื่อศาสนาฮินดู นอกจากนี้ ภายในยังมีภาพสลักและศิลปกรรมที่บอกเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าและตำนานท้องถิ่นมากมาย ปราสาทหินพิมายจึงไม่ใช่เพียงแค่โบราณสถาน แต่เป็นบทบันทึกของวัฒนธรรม ความเชื่อและความสัมพันธ์ระหว่างไทย กับอารยธรรมขอมในอดีต ทุกก้อนหิน ทุกลวดลาย ล้วนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ รอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้ ถ้าคุณเคยไปเยือนปราสาทหินพิมาย หรือมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งนี้ อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดแชร์และติดตาม WatStory เพื่อไม่พลาดทุกความลับของประวัติศาสตร์ไทย